กราบเรียนผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือ นะครับสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่าน นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สวัสดีพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องชาวบางลำพู นะครับจากลูกชาวบางลำพูคนหนึ่ง ผมนายวุฒิพงษ์เปรียบจริยวัฒน์ เป็นเด็กที่เกิดที่บางลำพูอยู่ตรงมุมนี้นะครับถนนจักรพงษ์ ที่ร้านธนาพรอยู่ที่นี่เมื่อหกสิบปีก่อนจนถึงประมาณสักสามสิบปีก่อนนะครับ เพื่อนๆวิ่งเล่นกันแถวนั้นมีตั้งแต่ผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันหมดแล้วตั้งแต่ร้านส่งหวด ร้านซีบีซินทวีอาภรณ์ โมเดิร์น นะครับทวีสินและอะไรต่อมีอะไรวันนี้ก็เป็นการกลับมาเยี่ยมบ้านนะครับเพื่อที่จะเล่าสู่กันฟังว่าเราต้องการจะ บอกกับประชาชนบางสิ่งบางอย่างที่นักการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีอำนาจในแผ่นดินไม่เคยบอกกับเราเลย คำถามแรกพอผมลงมาจากรถเดินมาที่นี่ สิ่งแรกที่พ่อแม่พี่น้องแถวๆนี้ถามผมก็คือว่าเอ๊ะตกลง ท่านมาจากพรรคไหน หรือพรรคไหนส่งท่านมา คำตอบสั้นๆง่ายๆไม่มีพรรคไหนส่งมาหรอกครับเพราะวันนี้เดี๋ยวท่านก็คงจะเห็นว่าเราด่ามันทุกพรรคเลยนะครับนักการเมืองเหมือนเหมือนกันแท้จริงคือโจรปล้นชาติปล้นประชาชนเหมือนเหมือนกัน นักการเมืองต่างพรรคมันก็คือโจรเหมือนกันเพียงแต่ว่าเป็นโจรต่างซ่องเท่านั้นเอง อันนี้ผมยืนยันได้เพราะว่า วันนี้ ได้ ต่อสู้ กับนักการเมืองมาตั้งแต่อายุเมื่ออายุสี่สิบกว่าวันนั้นผมยังสีดำอยู่ วันนี้อายุหกสิบแล้ว ผม เป็นสีขาวเรียบร้อยแล้วสิบกว่าปีที่ผ่านมา เห็นได้ชัดนะครับล้มรัฐบาลชวลิตก็ได้ชวน ชวลิต ปล้นชาติด้วยการไปปิดไฟแนนซ์ไปรับเงื่อนไขของ ไอ เอ็ม เอฟ ต้องเอาเงินของประชาชนของพวกเราเงินภาษีอากรของเรามาอุดหนุนแล้วก็มาแก้หนี้ของสถาบันการเงิน พอเราไล่รัฐบาลความหวังใหม่ของพลเอกชวลิตได้เสร็จ ก็มีความรู้สึกว่าเออปฏิบัติงานสำเร็จแต่สิ่งที่พบก็คือรัฐบาลประชาธิปัตย์พอเข้ามาเสร็จ ก็ทำการปล้นประชาชนต่อด้วยปรส ปรสเป็นงานอัปยศมากปล้นประชาชนไปเป็นหลักหลายหลายแสนล้านบาท หลังจากนั้นเราก็สู้กับประชาธิปัตย์ขัดขวางการขายรัฐวิสาหกิจของเขาขัดขวางนโยบายของประชาธิปัตย์ที่จะออกกฎหมายทาสซึ่งเราเรียกว่ากฎหมายขายชาติสิบเอ็ดฉบับณวันนั้น พอรบกันเสร็จ ท้ายสุดต้นปีสี่สี่ก็นึกว่าหมดเวรหมดกรรมกันสักทีนะครับไล่ประชาธิปัตย์ของรัฐบาลชวนสองได้สำเร็จก็ได้รัฐบาลทักษิณชินวัตร ท้ายสุด สองสามปีผ่านไปก็เหมือนเดิมก็ต้องกลับมาไล่รัฐบาลทักษิณอีกและท้ายสุด เปลี่ยนจากรัฐบาลทักษิณจนเกิดสิบเก้ากันยาวนกลับมาเป็นรัฐบาลสมัครและรัฐบาลสมชายกลับมาเป็นรัฐบาลประชาธิปัตย์รัฐบาลประชาธิปัตย์ก็ปล้นอีกเหมือนเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกพี่น้องทั่วๆไปว่า นักการเมืองทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือโจรปล้นประชาชนนั่นเอง พรรคการเมืองก็ไม่ใช่อะไรอื่นพรรคการเมืองก็คือซ่องโจร ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยกับชาติไทยกับชาติพัฒนาหรือชาติโน้นชาตินี้หรือพรรคชาติชั่วก็แล้วแต่ ท้ายสุดมันก็คือซ่องโจรทั้งหมด เพียงแต่ว่ามันเป็นซ่องโจรคนละซ่องเท่านั้นเองวันนี้ถึงอยากบอกว่าเราอาจจะต้องถึงเวลาที่กลับมาและรู้เท่าทันกลุ่มโจรพวกนี้กันสักที ท่านอาจจะถามเอออาจารย์วุฒิพงศ์แม้มีแต่เรื่องร้ายๆเกี่ยวกับนักการเมืองไอ้นักการเมืองมันทำอะไรดีๆหรือมันเก่งๆไม่มีเหรอ ผมบอก ถ้ามาคิดสรตะ มันก็พอมีอยู่นะ ผมว่านักการเมืองเนี่ยเก่งอยู่สามเรื่อง ชัดๆเลย เรื่องที่หนึ่งก็คือเก่งในเรื่องการปล้นประชาชน เรื่องที่สองที่นักการเมืองเก่งมากก็คือ ยุแย่ให้ประชาชนมารบกันเอง เมื่อ มันปล้นประชาชนแล้วแบ่งผลประโยชน์กันไม่ลงตัวระหว่างนักการเมืองซ่องโจรต่างๆก็จะยุเอาประชาชน มารบกันเอง สิ่งที่สามที่นักการเมืองเก่งมากก็คือถ้ามีความจำเป็นท้ายสุด จะ ขายชาติเพื่อเอาตัวรอด ในสามข้อนี้ขออธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ เรื่องการปล้นชาติและประชาชน ท่านทราบไหมว่า ไอ้ที่เราทำงานหลังขดหลังแข็งเพื่อได้เงินไม่กี่ร้อยบาทเนี่ย แท้จริงแล้ว ประเทศชาติและประชาชนคนไทยเป็นประเทศชาติที่มั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ที่สุด ไม่มีใครเคยบอกเรา ว่า นอกจากในน้ำมีปลาในนามีข้าวแล้วใต้ดินของเรายังอุดมด้วยทรัพยากรมหาศาล ไม่มีใครเคยบอกเรา ว่าใต้ดินนี้ มีน้ำมัน น้ำมันซึ่งอยู่ใต้ดินในอ่าวไทยและขึ้นมาบนดินถึงภาคอีสานและภาคเหนือตอนใต้ที่สุโขทัยกงไกรลาดพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชร มีทั้งหมดทั้งสิ้น ห้าแสนล้านลิตรฟังอีกครั้งนะครับไม่ใช่ห้าแสนลิตรไม่ใช่ห้าล้านลิตรแต่เป็นห้าแสนล้านลิตร ห้าแสนล้านลิตรก็คือห้าแล้วก็มีศูนย์ตามหลังอีกสิบเอ็ดตัว ห้าแสนล้านลิตรเนี่ยถ้าเราคิดที่ราคาตลาดวันนี้น้ำมันดิบขายกันที่ประมาณร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งบาร์เรล เมื่อเราเอามาทอนเครื่องคิดเลขมาทอนเสร็จก็จะเป็นตัวเลขประมาณยี่สิบบาทต่อลิตร ถ้าเรามีห้าแสนล้านลิตร เอาห้าแสนล้านคูณกับยี่สิบจะได้เป็นเงินทั้งสิ้น สิบล้านล้านบาท นี่คือน้ำมัน อีกครั้งนะครับไม่ใช่สิบล้านบาทนะครับ สิบล้านล้านบาทแปลว่าหนึ่งแล้วก็มีศูนย์ตามอีกสิบสามตัว สิบล้านบาทนั่นแค่น้ำมัน ถ้าพูดถึงก๊าซธรรมชาติวันนี้ใต้อ่าวไทยของเราและล้ำมาถึง อีสาน มีก๊าซธรรมชาติอยู่ใต้ดินทั้งหมดคิดเป็นปริมาตรห้าสิบ ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต ห้าสิบล้านล้านลูกบาศก์ฟุตวันนี้ ก๊าซธรรมชาติขายกันที่ราคาประมาณห้าสิบสตางค์ต่อลูกบาศก์ฟุต เอาห้าสิบสตางค์อันนี้คูณกับ ห้าสิบล้านล้าน จะออกมาเป็นเงินยี่สิบห้าล้านล้านบาท ถ้าเรายี่สิบห้าล้านล้านบาทอันนี้ มาบวกกับอีกสิบล้านล้านบาทของน้ำมัน จะเป็นเงินทั้งหมดทั้งสิ้นสามสิบห้า ล้านล้านบาท สามสิบห้าล้านบาทล้านล้านบาทคือเลขสามเลขห้าแล้วก็ศูนย์ตามอีกสิบสองตัว พวกเราคงนึกไม่ออกหรอกครับว่าสามสิบห้าล้านล้านบาทมันมากแค่ไหน แต่ว่าง่ายๆถ้าเอามาแตกเป็นแบงค์ยี่สิบถนนสิบสามห้างทั้งหมดก็ใส่ไม่พอครับ สามสิบห้าล้านล้านบาท สามสิบห้าล้านล้านบาทเนี่ยอันนี้เราพูดแค่น้ำมันกับก๊าซธรรมชาติ ยังไม่ได้รวมทองคำ ยังไม่ได้รวมทองแดงซึ่งมักมากับทองคำยังไม่ได้รวมเงิน ยังไม่ได้รวมดีบุก ยังไม่ได้รวมสังกะสี ยังไม่ได้รวมโพแทสในอีสาน เอาละครับเอาแค่ค่าน้ำมันกับก๊าซธรรมชาติสามสิบห้าล้านล้านบาท ท่านทราบไหมครับเงินนี้มันมากขนาดไหน มันมากขนาดที่ใหญ่กว่าเศรษฐกิจของไทยทั้งระบบ วันนี้ถ้าภาษาเศรษฐศาสตร์เขาบอกว่าเศรษฐกิจของเราหรือ จี ดี พี ของเราขนาดเท่ากับสิบล้านล้านบาท สิบล้านล้านบาทหมายความว่าพ่อแม่พี่น้องที่ยืนอยู่ตรงนี้ทั้งหมด รวมทั้งประเทศเราหกสิบห้าล้านคน ทำงานกันอย่างขยันขันแข็งทั้งปีสามร้อยหกสิบห้าวัน เราจะได้เงินทั้งหมดทั้งสิ้นสิบล้านล้านบาท แต่น้ำมันและก๊าซธรรมชาตินี่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเรามีเงินอยู่สามสิบห้า ล้านล้านบาท ใหญ่กว่าเศรษฐกิจไทย สามสี่ เท่าตัว ลองคิดดูอีกแบบ เอาสามสิบห้าล้านล้านบาทเงินทั้งหมดเนี่ยเอามาตั้ง แล้วก็หารด้วยประชากรคนไทยหกสิบห้าล้านคน เอาปัดเป็นเจ็ดสิบล้านคนเอาสามสิบห้าล้านล้านบาทตั้งหารด้วยเจ็ดสิบล้านคนแปลว่าเราคนไทยท่านที่นั่งอยู่ที่มอเตอร์ไซค์ท่านที่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ท่านที่อยู่ในร้านทองท่านที่ขายซีดีอยู่ด้านนั้นทุกคนควรจะมีเงินในกระเป๋าทั้งหมด ห้าแสน บาทต่อคน อันนี้แค่น้ำน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ห้าแสน บาทต่อคน ถ้าครอบครัวของเรามีคนอยู่ หกเจ็ด คน ควรจะมีเงินอยู่ในลิ้นชักที่บ้านประมาณ สามถึงสี่ ล้าน สามถึงสี่ ล้านบาท ผมถามกันว่า เอ๊ะเรามีเงินอยู่ที่บ้าน สามสี่ ล้านบาท ทำไมเราต้องมา ทำงานหลังขดขันแข็ง ทำไมเรายังต้องมาหาเช้ากินค่ำทำไมเด็กยังต้องมาขายพวงมาลัยตามสี่แยก ทำไมเนาะเรายังต้องมาตั้งหาบเร่แผงลอย คอยวิ่งหนีเทศกิจหัวซุกหัวซุน ทำไมพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในชนบท ยังต้องส่งลูกชายมาขายแรงงานในกรุงเทพและเมืองใหญ่ ยังต้องส่งลูกขาลูกสาวมาขายอะไรก็ไม่ทราบในกรุงเทพและเมืองใหญ่ ถ้าท่านมีเงิน สามสี่ ล้านบาทในครอบครัว ทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ คำตอบก็ง่ายๆไอ้เงิน สามสี่ ล้านบาทต่อครอบครัวหรือยอดรวมของประเทศคือสาม สามสิบห้าล้านล้านบาทมันไม่เคยถึง มือประชาชนคนไทยเลย เงินสามสิบห้าล้านล้านบาทนี้มันไปอยู่ในกระเป๋าของนักการเมืองและนายทุนของพรรคการเมืองทั้งหมดทั้งสิ้น วันนี้ เงินของเราอยู่ในกระเป๋าใคร หลายคนก็โกรธทักษิณชินวัตร บอกว่าทักษิณชินวัตรเนี่ยปล้นชาติปล้นประชาชนเพราะเมื่อสิบเอ็ดปีก่อน รัฐบาลไทยรักไทยของทักษิณชินวัตร เอาปตท.ไปขาย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยปตท.ซึ่งเคยกำไรนิดๆหน่อยๆแต่ช่วยเหลือทำให้น้ำมันและก๊าซธรรมชาติราคาถูกประชาชนสามารถบริโภคน้ำมันและก๊าซในราคาที่ถูกได้ แต่วันนี้ น้ำมันขึ้นไปสี่สิบสี่บาท ก๊าซขึ้นไปอีก เอ็น จี วี ขึ้นไป แอล พี จี ขึ้นไป สิ่งที่น่าสลดก็คือ กำไรของปตท.ซึ่งเคยอยู่ในระดับ สามสี่ พันล้าน วันนี้ปตท.กำไรเป็นแสนแสนล้านบาท มันปล้นไปจากประชาชน ท่านก็บอกว่าสมน้ำหน้าเพราะว่าดันไปเลือกทักษิณมา เพราะฉะนั้นเราควรล้มรัฐบาลทักษิณรัฐบาลไทยรักไทยรัฐบาลเพื่อไทยแต่ผมจะบอกท่านว่าช้าก่อน แท้จริง เรื่องนี้ แท้จริง ไม่ใช่ ทักษิณเท่านั้นทราบไหมครับว่าการขายปตท.เมื่อปีสี่สี่ ขายไปที่ราคาพาสิบบาท หลังจากนั้นไม่ถึงยี่สิบสี่เดือนขายกันที่สามร้อยกว่าบาท ที่น่าปวดหัวใจก็คือพวกเรามีปัญญาจะซื้อหุ้นปตท.ไหม ทราบไหมครับว่าหุ้นปตท.เนี่ยขายหมดภายในเวลาเจ็ดสิบเจ็ดวินาที เจ็ดสิบเจ็ดวินาทีแปลว่าอะไรพวกเราถ้าอยากได้หุ้นปตท.แค่ไปกรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มันก็เลยเจ็ดสิบเจ็ดวินาทีเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นหุ้นปตท.ซึ่งกำไรสดๆซิงๆจากสิบบาทไปเป็นสามร้อยกว่าบาทเนี่ยมันถูกกักไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับนักการเมืองและญาติโกโหติกาของนักการเมืองทั้งหมดทั้งสิ้น กลุ่มทักษิณชินวัตรฟันเงินจากประชาชนคนไทยไปหลายแสนล้าน เราก็โกรธเกลียดทักษิณเหลือเกินแต่สิ่งที่หลายคนอาจจะไม่ทราบ การขายปตท.นั้น แท้จริงคนที่ตั้งลูกจัดการชงเรื่องจัดการการขายปตท.ไม่ใช่พรรคไทยรักไทย แต่พรรคที่ตั้งเรื่องตั้งลูกชงลูกทั้งหมดคือพรรคประชาธิปัตย์ วันนั้นประชาธิปัตย์ ได้เอาปตท.มาตั้งบนโต๊ะกินข้าวเตรียมสำรับอาหารไว้เรียบร้อยแล้ว ต้องการจะฟาดเงินหลายแสนล้านนี้ บุญมีแต่กรรมมาบัง อาจจะเป็นเพราะเวรกรรมอะไรก็ไม่ทราบแพ้เลือกตั้งต้นปีสี่สี่ ทำให้พรรคประชาธิปัตย์ฝันค้าง เตรียมโต๊ะ เตรียมโต๊ะอาหารเรียบแล้วเรียบร้อยแล้วเตรียมสำรับอาหารเรียบร้อยแล้ว เอาช้อนเอาส้อมเอาจานเอาถ้วยเอาชามวางไว้หมดแล้วไปไปมา มากลุ่มทักษิณชินวัตรเข้ามาถึงพับ ชุบมือเปิดทันที และอันนี้เป็นสิ่งที่ปวดกระดองหัวใจของประชาธิปัตย์มาจนถึงทุกวันนี้ ประเด็นที่ผมอยากจะบอกก็คืออย่าไปคิดนะครับว่าเพื่อไทยมันเลวเพราะฉะนั้นจะต้องล้มเพื่อไทยแล้วเอาประชาธิปัตย์เอาเข้ามาเสวยอำนาจแทน สิ่งที่ผมจะบอกเป็นประเด็นสั้นๆง่ายๆผมรบกับพวกนี้มาสิบกว่าปีตั้งแต่อายุสี่สิบกว่าผมดำๆวันนี้อายุหกสิบผมสีขาวแล้วเนี่ยผมบอกท่านได้อย่างประโยคเดียวเท่านั้นใครฟังแล้วขัดหูไม่ว่ากัน หลังจากรู้จักรบกับความหวังใหม่เพื่อไทยชาติไทยชาติพัฒนาประชาธิปัตย์เพื่อไทยพรรคพลังประชาชน ผมพูดได้ประโยคเดียวคำเดียวชัดๆสั้นๆพวกนี้ชั่วพอกัน ชั่วพอกัน นะครับนั่นคือสิ่งแรกที่อยากจะบอก ทรัพย์สมบัติของประชาชน มหาศาล ทำให้เราไม่ต้องมาหลังขดหลังแข็งมาขายน้ำใบบัวบกตรงนี้ไม่ต้องมาขายลูกชิ้นตรงนี้สามารถที่จะประกอบอาชีพสบายๆเงิน ในลิ้นชักในเก๊ะที่บ้านเรา สามสี่ ล้านบาทต่อครอบครัวถูกไอ้โจรโจรปล้นชาติทุกพรรคทุกแก๊งทุกซ่องปล้นไปจากประชาชนทำให้เราจะต้องมาปากกัดตีนถีบหาเช้ากินค่ำกันอยู่ทุกวันนี้ นั่นคือหน้าที่ความเก่งกาจของนักการเมืองอย่างที่หนึ่งปล้นชาติและประชาชน อย่างที่สอง พวกบ้านี่เวลามันปล้นชาติและประชาชน ก็ไม่มีเรื่องอะไรถ้ามันตกลงกันลงตัว วันไหนวันดีคืนดีมันแบ่งผลประโยชน์กันไม่ได้ มันก็ออกมารบกัน แต่ไอ้พวกบ้านี่มันฉลาด แทนที่มันจะออกมารบกันเองบาดเจ็บล้มตายแล้วเจ็บตัวเองมันก็ไม่ทำ ไอ้มันก็เอาพวกเรามารบแทนกัน มีคนถามบอกว่าอาจารย์วุฒิพงศ์ช่วยวิเคราะห์การเมืองไทยให้หน่อยได้ไหมวันนี้เป็นยังไง ผมบอกเรื่องมันยาวขอเล่าเป็นนิทาน ดีกว่าเป็นนิทานอีสปสั้นๆนิทานเรื่องนี้ชื่อว่าสงครามนกกระสา เรื่องก็มีอยู่ว่าณกาลครั้งหนึ่ง นกกระสาสองตัวจิกตีกัน แต่ไม่สามารถเอาชนะเอาแพ้กันได้ ต่างจึงไปหลอกเกณฑ์เอากบมาช่วยรบ